ประวัติของชิก้าถือว่าเป็นหุ่น animatronics รุ่นแรกที่ออกมาตั้งแต่เกม Five Nights at Freddy's ภาคที่ 1 เลย แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีออกมาหลายรุ่นมากๆเลย แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome TV เช่นเคย แล้ววันนี้เราจะมาสรุปประวัติของเจ้าชิก้ากัน ซึ่งเป็นหุ่น animatronic ไก่นะครับ ในตอนที่เราเล่นในช่วงปี 2014 เนี่ยเขาไม่ได้มีการประกาศว่าเป็นหุ่นไก่นะครับ แต่ว่าทุกคนจะมองว่าเจ้าหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นเป็ดนั่นเองก็เป็นหุ่นที่ดูแลเด็กแล้วก็ให้ความบันเทิงในร้าน Freddy Fazbear Pizza และเธอเป็นหนึ่งในหุ่น animatronics เป็นเพศหญิงนะครับ ชิก้าจะมาอยู่ในฝั่งขวาของวงเฟรดดี้แล้วก็จะเป็นผู้ช่วยร้องด้วยนะฮะ ซึ่งชิก้าเนี่ยพยายามจะแนะนำเด็กๆให้กินพิซซ่านะครับ ตามคอนเซปต์ของเธอที่ว่า let's eat หรือว่ากินอาหารกันดีกว่านะครับ โดยชิก้าจะร้องเพลงใน Five Nights at Freddy's Help Wanted ด้วย
Regarding guest safety.
Hey, I'm Chica, the lady of the group. My singing is a treat.
So sweet.
But keep an eye on your pizza.
'Cause I'm a bird who likes to eat. Nom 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 nom.
ลักษณะหน้าตาของชิก้าจะเป็นหุ่น animatronic ไก่ที่ภายในนั้นเนี่ยก็จะมีหุ่น endoskeleton รุ่นแรกนะครับที่ถูกใส่เข้าไปแล้วก็จะมีการสวมเจ้าตัวไก่สีเหลือง และก็จะมีดวงตาแล้วก็จะมีจะงอยปากที่แหลมออกมา และมันจะติดเข้ากับเจ้าตัวหุ่น animatronics เลย นอกจากนั้นเจ้าตัวชิก้ายังมาพร้อมกับเจ้าตัวคัพเค้กครับ หุ่นคัพเค้กจะเป็นหุ่น animatronic ที่เหมือนกับคัพเค้กแล้วก็จะมีดวงตาของมัน แต่ว่าสิ่งที่แปลกมันสามารถเคลื่อนไหวในช่วงเวลากลางคืนได้ครับ ซึ่งเมื่อตกกลางคืนนะครับ ยามรักษาความปลอดภัยจะต้องทำงานที่นั่นจะมักจะพบกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชิก้ามักจะไปกินพิซซ่าอยู่ในห้องครัวนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยมักจะอยู่ในห้องแคมป์6อยู่บ่อยๆ แล้วก็มักจะมีเสียงที่เธอนั้นคุ้ยขยะด้วยนะครับ ซึ่งการคุ้ยขยะของชิก้าเนี่ยก็คือการหาพิซซ่ามากิน แล้วมักจะมีส่งกลิ่นเหม็นเน่าตอนที่ร้านกำลังจะเปิดนะครับทำให้พนักงานเนี่ยต้องทำความสะอาดชิก้าอยู่บ่อยๆ และมันเนี่ยชอบที่จะกินพิซซ่า แล้วก็จะเลอะอยู่ข้างๆตัวด้วย และมักจะมีแมลงสาบอยู่รอบๆตัวของมันด้วยนั่นเอง แต่ที่น่าแปลกก็คือชิก้าเนี่ยในกล่องเสียงของเธอเนี่ยจะมีเสียงของมนุษย์อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเสียงของมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากทฤษฎีด้วยที่วิลเลียมอาฟตันนะครับได้ฆาตกรรมเด็กทั้ง 5 คนแล้วก็จับยัดเข้าไปในหุ่น animatronics อย่างชิก้าและก็หุ่นตัวอื่นซูซินเนี่ยก็คือเด็กที่ถูกสิงเข้าไปในร่างของชิก้านั่นเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในเด็กที่ถูกวิลเลียมอาฟตันเนี่ยฆ่าตายนั่นเองนะครับ ทำให้ชิก้าเนี่ยกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะล้างแค้นวิลเลียมอัฟตันนั่นเองแน่นอนว่าชิก้าเนี่ยเป็นหุ่น animatronic ที่มีความแค้นกับวิลเลียมอัฟตันทำให้มันเนี่ยขยับร่างกายของมันในช่วงเวลากลางคืนนะครับเจ้าชิก้าเนี่ยจะเดินออกมาหาผู้เล่นอย่างช้าๆตั้งแต่ในเกมภาคแรกเลยนะครับ โดยตัวละครอย่างชิก้าจะโผล่มาในหน้าประตูทางฝั่งขวามือเท่านั้น ผู้เล่นมักจะได้ยินเสียงแล้วก็จะได้เห็นกับตัวละครชิก้าผ่านจอมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งจอมอนิเตอร์ก็จะมีแสงสีฟ้าจุดแสบตานะครับ ผมขอแนะนำแว่น OPHTUS Zero แว่นกรองแสงสีฟ้าจากทีวีหรือคอมพิวเตอร์ แว่นถนอมสายตาที่ใช้งานกับจอคอมได้นานขึ้น น้ำหนักเบาใส่สบายและทนทานตกไม่แตกด้วยนะครับ สามารถซื้อได้ที่ facebook.com/optus สามารถใช้โค้ด AUAWESOME เพื่อรับส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับ แน่นอนว่าเจ้าชิก้าในรุ่นแรกเนี่ยมันจะมา jump scare ผู้เล่นเมื่อเราไม่ได้ปิดประตูใส่มัน ก็จะเข้ามา jump scare ผู้เล่นทันที โดยขนาดผู้สร้างเกมอย่างคุณสกอตนะครับเขายังบอกว่าชิก้าเนี่ยเป็นหุ่น animatronic ตัวแรกที่เขาได้ทดลองเล่นและเขาก็รู้สึกตกใจขึ้นมาเพราะว่ามันมีฉาก jump scare ในตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ และก็แน่นอนครับชิก้ายังมีหุ่นรุ่นอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นชิก้ารุ่นแรกที่ออกมาในเกม Final Fantasy ภาคที่ 2 ครับเจ้าหุ่นตัวนี้จะเป็นหุ่นที่ถูกซ่อมแซมอยู่ใน Parts and Service ในร้าน Freddy Fazbear Pizza ในร้านแรกนะครับซึ่งจะเป็นหุ่น Endoskeleton ซึ่งจะมีการซ่อมแซมอยู่ซึ่งแน่นอนว่าหุ่นของมันเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับโดยที่ปากของมันจะมีการเชื่อมต่อกับฟันของหุ่น Animatronics นะครับทำให้มันเนี่ยมีความสยดสยองน่ากลัวขึ้นมา แล้วก็ชิ้นส่วนแขนของมันเนี่ยก็เหมือนจะขาดออกไปด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีหุ่นที่ทดแทนในรุ่นเก่าที่เสียหายไปในภาคที่ 2 ก็คือซีรีส์ทอยชิก้าครับซีรีส์ทอยชิก้าเนี่ยจะเป็นหุ่น animatronic ที่จะมีรูปทรงที่ผอมบางนะครับแล้วก็หุ่นตัวนี้เนี่ยสามารถถอดหน้ากากของมันออกมาได้นะครับโดยซีรีส์ทอยชิก้านะครับจะมีลักษณะที่สามารถถอดปากนกออกมาได้ แล้วก็ถอดดวงตาออกมาได้ด้วย แล้วมันเนี่ยก็จะมีความขนลุกมากเลยนะครับตอนที่มันถอดออกมา แล้วเจ้าทอยชิก้าเนี่ยจะเน้นไปที่ให้เด็กๆนั้นสังสรรค์กันนะครับ เพราะว่าจะมีคำว่า Let's Party และเธอเนี่ยมักจะไม่พูดนะครับ แล้วก็โผล่มาจัดการผู้เล่นทันทีครับ
Let's go somewhere more private. So I can eat you.
ส่วนชิก้ารุ่นแฟนทอมนะครับหรือว่าร่างเงาที่ถูกเผาไปให้เกิดภาพหลอนขึ้นมานะครับมันจะเกิดขึ้นในเกม Final Fantasy ภาคที่ 3 ครับที่ชิก้าเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นหุ่น animatronic ที่จะเป็นภาพหลอนที่ถูกสร้างขึ้นมา และก็จะ jump scare ผู้เล่นนะครับโดยชิก้าจะไม่ได้มาฆ่าเรานะครับแต่ว่าจะมาเพียงแค่ภาพตกใจเท่านั้น และมันจะมุ่งเข้ามาหาผู้เล่นทันทีนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยสปริงแท็บนะครับก็จะเข้ามาฆ่าผู้เล่นทันทีครับ ชิก้าในร่าง Nightmare นะครับถือว่าเป็นหุ่น animatronic ที่น่ากลัวที่สุดเลยเพราะว่าหุ่นตัวนี้นั้นเนี่ยจะมีร่างกายที่ฉีกขาดนะครับโดยที่จะมีชิ้นส่วนของ endoskeleton ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็นอกจากนี้นะครับตัวคัพเค้กเนี่ยยังมีหน้าตาที่น่ากลัวนะ นอกจากนี้นะครับยังมีชิก้า Nightmare ในเวอร์ชันฮาโลวีนด้วยซึ่งจะออกมาในเกมภาค Help Wanted ครับและก็ยังมีตัวละครอย่าง Funtime Chica ซึ่งออกมาในภาค Pizza Simulator ด้วยนะครับลักษณะของเจ้า Funtime Chica เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับหุ่นซีรีส์ Funtime เลยหุ่นซีรีส์ Funtime จะสามารถถอดหน้าออกมาได้แล้วก็จะมีกล่อง Voice Box นะครับอยู่ที่หน้าท้องของเจ้า Funtime Chica ด้วยซึ่งจะเป็นหุ่นที่เหมือนกับซีรีส์ Toy Chica นั่นเองรวมไปถึงยังมีซีรีส์อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับที่จะมีความคล้ายคลึงกันก็คือ Rockstar Chica ซึ่งจะเป็นวง Let's Rock นะครับที่ออกมาในภาค Ultimate Costume Night แล้วก็ Pizzeria Simulator ครับซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกวงของ Let's Rock นะครับแล้วก็หุ่นรุ่นล่าสุดนะครับนั่นก็คือหุ่นอย่างภาค Security Breach นะครับที่มีชื่อว่า Glamrock Chica ซึ่งเป็นหุ่นซีรีส์ Glamrock นะครับที่มีความสามารถในการตะโกนขู่หุ่น animatronic ตัวอื่นได้และนอกจากนั้นนะครับเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยยังมีพฤติกรรมที่คล้ายๆกับพิชิก้าในรุ่นแรกครับนั่นคือเธอมักจะหิวพิซซ่าตลอดซึ่งสวนทางกับหุ่นและก็หน้าตาของเธอนะครับที่จะมีความผอมเพรียวกว่าซึ่งการออกแบบนี้นะครับมันก็เหมือนกับว่าเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยมันจะมีชีวิตขึ้นมาด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับโดยนอกจากนี้นะครับเจ้าชิก้ารุ่นแรกนะครับยังอยู่ใน Security Breach ด้วยนะครับซึ่งมันอยู่ในร่างของ The Blob นั่นเองนะครับซึ่งหวังว่าก็ยังคงมารวมอยู่ในเหตุการณ์ของเกมภาค Security Breach ครับ โอเคครับนี่ก็เป็นในส่วนของประวัติของเจ้าตัวละครชิก้าตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับโดยแน่นอนครับมันก็ยังมีสิ่งที่น่ากลัวอยู่ก็คือว่าเจ้าชิก้านะครับอาจจะเป็นหุ่น animatronic ที่ไม่มีพิษมีภัยถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ที่วิลเลียม อัฟตันนะครับได้จัดการเด็กและก็ยัดเข้าไปในหุ่น animatronic นั่นเองนะครับผมโอเคครับนี่ก็เป็นในส่วนของการวิเคราะห์ประวัติตัวละครชิก้านะครับเดี๋ยวจะมีตัวละครอื่นๆจากเกม Final Fantasy ออกมาแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ OPHTUS อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ OPHTUS มีเปิดสาขาที่ OPHTUS Store ที่สยามซอย 5 แล้วด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ร้านได้เลยนะครับผมหรือว่าสามารถสั่งที่ออนไลน์ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ